สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอน ค่ำๆนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ กี่โมงแล้วนะแอดเพิ่งมีเวลาว่างทำให้นะคะฮานอยใครทันฮานอยบ้างหรือเปล่าคะถ้าฮานอยวันนี้แอดให้วิ่งรูด2กับ6ฟัน2นะคะฮานอยวันนี้เนาะ เหลือ รอบปกติเนาะที่ยังไม่ออกกับ VIP ก็ลองตามดูนะคะ ส่วนลาวพัฒนาวันนี้แอดไม่มีเวลาลงคลิปให้ก็เลยลงเอาของในกลุ่มมาให้นะคะ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 12 นะคะ มกราคม 2567 งวดเมื่อกี้แอดให้ไปตัวไหนนะ จำไม่ได้แล้วก็ วิ่งรูดเข้าหรือเปล่านะตัวเด่นวันนี้นะคะแอดให้ 570495 นะคะ 570495 วิ่งรูด 4 กับ 7 จับวินในตารางก็จะมี 7007 9009 7997 1441 6776 4554 4994 5005 แล้วก็เบิ้ลก็จะมี 221155 นะคะทุกคน ส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะของแอดก็จะมี 7007 9009 แล้วก็ 4994 นะคะ ตัวเจาะ 1441 อาจจะมาก็ได้ ทุกคนก็ลองดูนะคะ หรือใครจะจับวินนะคะ จับวินตัวที่แอดให้นะ จับวินที่แอดให้ก็คือ 570495 นะคะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยทุกคนจ้า